ก็จะเป็นสนามบาสเองเราก็สามารถมาเล่น ได้ค่ะ ดูทำทรงเหมือนเล่นเป็นความจริงก็เหอะไม่ได้เป็น สวัสดีค่ะพบกับช่องปังปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปังก็จะพามาทัวร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะทัวร์เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็คือเราเนี่ยเรียนจบแล้วนะคะ แต่เราก็แบบมีเวลาได้มาทำ vlog สักทีแล้วเพราะว่าเห็นน้องๆเนี่ยติดที่นี่กันเยอะมากๆเลย แล้วก็อยากรู้ว่าเออเนี่ยบรรยากาศในมอจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาน้องๆมาชมบรรยากาศที่นี่กันนะคะพร้อมยัง ไปไปกันเลย แดดคือดีมาก ทางนี้ไหมร่มกว่า โอเคนะคะ ก็เดินมาจากหน้ามอนะ เดินในร่มๆดีกว่านะคะ ตรงนั้นมันร้อนมากๆ ก็มหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เล็กๆ ร่มรื่นนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยไม่เงียบเหงานะคะ เพราะว่าข้างๆเนี่ยก็จะแบบว่ามีถนนประชาอุทิศเนาะ รถวิ่งไปวิ่งมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แบบว่าไม่ต้องกลัวว่าจะแบบเอ้ยเงียบเหงาหรือเปล่า หรือว่ากลัวว่าจะเรียกว่าอะไรดี เคว้งคว้างอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไปเราเดินไปดูกันนะคะว่า มีอะไรบ้างเนาะไป เลี้ยวขวานะคะ ก็จะเป็นคณะนี้ค่ะ คณะวิทย์นะคะ ทุกคนคณะวิทย์ก็คือ ไม่รู้ว่ามีสาขาอะไรบ้างแต่รู้ว่ามีเคมีแล้วหนึ่ง จุลชีวะสอง คณิตศาสตร์สาม แต่เรารู้แค่นี้ค่ะทุกคนอ่ะก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่าเหมือนเป็นแบบคณะแบบเก่าแก่ที่สุดของมจธแล้ว <laughs> อย่าไปอย่าไปฟังนะคะมั่ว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  พี่นะคะก็จะเป็นตึกใหม่ล่าสุดของมจธเรานะคะ ก็จะเป็นตึก แอล เอ็กซ์ ค่ะนี่เลย แต่ว่าคณะ ไอ ที ของเราอ่ะอยู่ชั้น สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ น้องๆที่เรียนคณะวิทยาศาสตร์นะ หรือว่าแถวแถวโซนหน้ามอตรงเนี้ยแนะนำมาให้อยู่หอหน้ามอดีกว่าเนาะเพราะว่ารู้สึกแบบไม่ต้องเดินไกล ใช่เวลากินข้าวก็คือกินข้าวหน้ามอ <laughs> แล้วก็ข้างๆคณะวิทย์นะคะ ทุกคนมันจะมี สระน้ำค่ะ ซึ่งเขาบอกกันว่านะ ถ้าเห็นตัว ตะพาบตะพาบน้ำหรือเต่าจะได้ เอฟ ทุกคนแต่เราไม่ได้เรียนแล้วไงเราไปดูกัน <laughs> เราจะไปนั่งจ้องเลยวันนี้
เรือตะภาพเต่า น้ำนิ่งสนิทเลย
แต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อทุกคนก็อย่าไปเชื่อมากก็ได้ แต่ว่า ถ้าเดินผ่านแถวนี้ก็ไม่ต้องมองน้ำค่ะ จะได้ไม่ต้องเห็นเต่า <laughs> ต่อไปนะคะ ก็จะเข้าป่ากัน เราอยู่ต่างประเทศนะทุกคน เราอยู่ที่ป่า ช่างมาเถอะเออไม่
ไม่เห็น
<laughs> เดี๋ยวเราแวะอเมซอนก่อนนะคะ ทุกคนชอบสงสัยว่า เอออเมซอนเนี่ยอยู่ตรงไหนอ่ะหลืบ มองชาใครไหม เห็นได้น้ำแล้วทุกคน ข้างๆอเมซอนนะคะ ก็จะเป็นหอสมุดค่ะทุกคน เราไม่ค่อยกล้าคุยกับทุกคนเพราะว่าน้องเขาทำแบบปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็เลยอ่ะค่อยๆมาทุกคน วันนี้เหมือนแบบ เออเขาจัดงานอีเวนต์อะไรสักอย่าง ก็เลย สู้ๆนะคะ และข้างๆหอสมุดนะคะ ก็จะเป็น คณะเตอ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 นะคะที่สารสนเทศนะคะ ก็คือคณะของเรานั่นเอง ต่อไปนะคะ ตรงข้ามคณะเราก็จะเป็นคณะนี้เลยค่ะทุกคนคณะศิลปศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนว่าคณะนี้มีอะไรนะคะ ทุกคน มีเออแบบห้องบอร์ดเกมให้เล่นด้วยทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู หมายถึงไม่ได้เข้าไปนะ เข้าไป สอดส่อง เออ นี่เลยทุกคนเดินเข้ามาใช่ไหมคะ นู่น ห้องนี้เลย เราก็แค่เอาบัตรนักศึกษานะคะ ติ๊ดปัดติ๊ดแล้วก็ยืม บอร์ดเกมแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้เลยอันนี้นะคะเราก็มานั่งพักสักครู่หนึ่งนะคะ อันเนี้ยร้อนมากเลยทุกคน อากาศน่าจะประมาณแบบห้าสิบเจ็ดองศา
โอ้โห คนน่าจะอยู่ไม่ได้อะสุกแหละ
เออ ใช่ โอเค
โอ้โห
วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงว่าเราสองคนเนี่ยติดที่นี่ได้ยังไงนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว ของคุณก่อนของคุณติดได้ยังไง
รอบโควต้าครับรอบสอง เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วตอนรอบสองตอนนั้นคล้ายๆรอบแรกครับยื่น port ยื่น portfolio แล้วก็สัมภาษณ์เหมือนรอบแรกเลย
อืม สัมภาษณ์ยากไหม
ก็ก็ยากอยู่ <laughs> ก็มีเตรียม
เตรียมอะไรบ้าง
port ครับแบบว่าเราหาข้อมูลอะว่า port เราอะทำอะไรมาเพราะว่าเราเป็นคนทำก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเออเราทำอะไรมาบ้างเขาก็จะถามใน
อืม
port อะไรส่วนใหญ่
อ
อืมืใช่
ม
แล้วของพี่ปอนนะ
เหมือนกันเลย <laughs> แต่ว่าเราอะติดรอบ port นะคะ รอบหนึ่งเราก็แค่เตรียม port ไปสวยๆ แล้วก็สัมภาษณ์คือตอนนั้นเราเกรดค่อนข้างดีไง ถ้าใครเกรดดีนะมากกว่า สามจุดห้า นะ ยื่นรอบ port เลย อ่ะก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จากคณะศิลปศาสตร์ <laughs> ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จากคณะศิลปศาสตร์เมื่อกี้ก็จะเจอ ตอนแรกนะแบบสมัยเด็กๆอ่ะรุ่นพี่บอกว่าเออเนี่ยเราเจอมาเจอกันที่ เค เอฟ ซี นะแล้วก็อุ้ย เค เอฟ ซี แบบว่าเคนตักกี้อะไรอย่างงี้ คิงมงกุฎฟู้ด เออ ชั้นหนึ่งอ่ะเป็นโรงอาหารเนาะส่วนชั้นสองอ่ะก็จะเป็นโรงยิมค่ะโรงยิมก็เอาไว้เรียนพละนะคะน้องปีหนึ่งทุกคนเรียนพละ ปีสองก็ได้ ปีสามมั้งแต่เราเรียนปีหนึ่งนะคะคณะไอทีนะก็ตอนเย็นนะคะก็สามารถมาวิ่งเล่นได้นะคะไม่ต้องวิ่งเล่นเดี๋ยววิ่งจริงจัง ในระหว่างนี้นะคะก็จะมาบอกนะว่าตอนเรียนพละที่ที่โรงยิมเนี่ยเราเรียนพละวิชาอะไรบ้างนะเราอะเรียนปิงปองแล้วคุณเรียนอะไร
ผมเรียนแบดครับตีแบดก็มีลีลาศ
มีลีลาด้วย
ลีลาศแล้วก็อะไรนะเทนนิสเทนนิส
มีเทนนิส ใช่เป็นพละเขาจะเรียกว่าเจนพละเนาะหนึ่งศูนย์หนึ่งสนุกดีแต่เราไม่ค่อยชอบ <laughs> ไอ้ตั้งสามชั่วโมงเนี่ยร้อน
แบบ
เอาสามชั่วโมงคุณ
จำไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้นะคะที่แผ่นกล้องไปก็คือคณะครุนะคะทุกคนอยู่ข้างๆ เค เอฟ ซี เลยเดินตรงไปนิดนึงนะคะก็จะเป็น คณะวิศวะนะคะที่แบบว่าเป็นแบบตัวตึงของบางมดเลยเด่นดัง เด่นดังรวย มีหลายสาขามากเลยก็จะมีวิศวะเครื่องกลวิศวะเคมีวิศวะโยธาวิศวะเครื่องมืออัตโนมัติ
จมู
อัตโนมัติ โอเคนะคะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูหอพักในกันบ้างทั้งชายและหญิงเลยเดินผ่านทางนี้นะคะเมื่อกี้ Learning Garden เดินมาทางนี้เลย
มีเครื่องบินสามมิติ
เครื่องบินสามมิติเหรอ ตั้งแต่เราอยู่ปีสี่มาเนี่ยเราอะกินร้านสเต็กของหอชายอะบ่อยมากแต่เราลืมบอกไปนะคะว่า น้องๆเนี่ยสามารถแบบว่าสั่งแก๊ปสั่ง foodpanda อะไรได้เสมอนะคะเพราะว่าหน้ามอเนี่ยแบบว่าแบบเป็นแหล่งของรีสอร์ท ไม่ต้องกลัวอดได้เลยนะมีทุกอย่างจริง โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูหอหญิงค่ะ อ่ะ
บ้านเก่าของปังปี้
เออบ้านเก่าอ่ะเข้าหน่อยละกันส่วนมากอ่ะเออแบบร้านอาหารนะคะร้านข้าวเนี่ยจะอยู่หอหญิงเยอะกว่าหอชายนะ ไปเดินเข้ามาเพราะว่าคุณคามาร่าแมนนี่ทานบ่อยใช่ไหมคะสมัยเด็กๆ ถ้าแบบว่าน้องๆคนไหนที่เรียนสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยจะชอบแบบมีวิชาที่เรียนอยู่บางขุนน่ะเออเราก็สามารถนั่งรถบัสที่บางมดนะคะไปบางขุนเทียนได้ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ได้ถ้ารถไม่ติด
คามุค่ะ เปิดตอนที่คือเรียนจบแล้ว ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราเรียนจบทุกอย่างก็พัฒนาขึ้น คามุเปิดที่นี่งงมาก และข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น bookstore ก็ซื้อหนังสือนะคะ ซื้อหนังสือวิชาภาษาอังกฤษได้มาสองร้อยบาทตอนปีหนึ่ง
โอ้จำไม่
<laughs>
บอกด้วยว่า
มีอะไรนะคะ
มีขายชุด
อ๋อช่วยศึกษาใช่ไหมอืม
ใช่อุปกรณ์การเรียน
เออ everything is อยู่ที่นี่นะคะ หมดแล้วนะคะทุกคน ความจริงก็ไม่มีอะไรแล้ว ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นดีโบนะคะ ภาควิชาหุ่นยนต์ภาคสนามเนาะ ก็คือเรียนเกี่ยวกับหุ่นยนต์เลยอย่างเงี้ย นี่เลยตึกนี้ค่ะ อยู่ข้างหลังมอนะ เดินเข้าไป ก็ห่างไกลนิดนึง แต่ว่าก็สงบดีแบบว่าปลีกวิเวกดีนะคะ นี่เลยตึกนี้เลยค่ะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป vlog มหาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็เลยถ่ายแบบ footage บรรยากาศคร่าวๆให้นะคะ ว่าที่มอเป็นอย่างนี้สำหรับน้องๆต่างจังหวัดหรือว่าใครที่กำลังจะเตรียมตัวเรียนที่นี่นะคะ ก็บรรยากาศเป็นอย่างนี้แหละ เรียนปอโทอยู่ที่พระนครเหนือนะคะ เดี๋ยวเราคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปพระนครเหนือกันไหม
ได้เลย
อ่าคำว่าไล่เมนว่าไปได้ โอเค ไปดี บ๊ายบาย
Wow.